สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเลยกับช่อง Super B TV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ผมชอบอีกเกมหนึ่งนะฮะ เป็นเกมที่เก่ามาก เป็นตั้งแต่ผมเรียนประถมอ่ะที่ผมเคยเล่นรอบแรกเลยอ่ะเป็นเกมที่มันนะฮะ เกมมันมากๆเลยคือ สุดยอดเลยอ่ะ เป็นเกมแห่งเจ้าพ่อเลย <laughs> เกมเนี้ย ก็คือเกม Devil May Cry ภาคที่ 3 นะฮะ
Sorry, not open for business yet.
แล้วก็วันนี้ ผมก็ จะมา cast ให้ดูนะฮะ แล้วก็จะใช้จอยเล่นนะฮะ
Haven't even picked a name
ซึ่งปกติถ้าผมเล่นภาค 3 อ่ะ
and you're already
ผมจะเล่นใช้คีย์บอร์ดนะครับเพราะผมถนัดคีย์บอร์ดมากกว่านะฮะกับภาค 3 แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้จอยครับผม ยากแน่นอนแหละเพราะว่าผมไม่ถนัดกับภาค 3 เลย แต่จะไปถนัดกับ
You a customer too?
Devil May Cry ภาค 5 แทนนะฮะ โอเค แล้วผมก็จะขอกด
Well,
skip รัวๆเลยนะฮะ
use the bathroom.
เพราะว่าเราจะไปกับ การต่อสู้อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคไปเลย ไปต่อเลยครับ ผมจะบอกว่าผมเคยเล่นจบไปแล้วนะ แต่ว่า อะไรกูจะพูดอะไรวะ <laughs> แต่ว่าผมก็จะ มาเล่นให้ดูเลย ไม่เชื่อดูหลอดเลือดข้างบนผมเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจอยมันกดอะไรบ้างได้บ้างนะฮะ ถ้า เหมือนคีย์บอร์ดไหม โอ้ยโดน โอ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายดิ อ๋อ lock on ไม่ขึ้นว่ะ โอเคเดี๋ยวผมต้องตั้งค่า lock on อะไร งัด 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 ฟาด เอาเรียบร้อยตาย ไอตัวยมมาทูต หมุน ท่านี้รุนแรงครับ เอา อะไรเนี่ย สลับอาวุธไม่ถนัดครับ เนี่ย เห็นไหมมัน ไม่รู้ว่า lock on อะไรอันไหนเนี่ย ผมไม่ถนัดจอยจริงๆว่ะคุณผู้ชม <laughs> โทษทีฮะ ขอปรับตัวแป๊บนึง เอ้ยเกือบไป เอา เอ้ย อะไรของเนี่ย ไอ้เหี้ย มันไม่ถนัดจอยจริงๆครับคุณผู้ชม โทษที เอายังไงเนี่ย เอา โดนมัดสอง ไอ้ ไม่โดน โอเค ผมจะระเบิด Devil Checker นะฮะ ทำยังไง ผมจะทำให้ดู เพราะว่าผมว่าระบบน่าจะเหมือนกันนิดหน่อยฮะ ท่านี้ เอาไม่โดน งัดขึ้น ฟาด เอ้า ตัวนี้ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่า lock on มันล็อกอันไหนเนี่ย งงมาก ระเบิดพลังโอเคฮะ รุนแรงฮะท่านี้โอเค skip เลย จะมาสู้ให้ดูเฉยๆนะครับจะไม่ค่อยดูเนื้อเรื่องเท่าไหร่เพราะค่อนข้างยาว <laughs> โอเคฮะได้ rank อะไร rank A โอ้ แย่เลยครับแย่เลยแต่ไม่เป็นไรครับเป็นช่วงที่ขอปรับตัวนะครับผมโอเค ก็นี่ไงที่จริง ไปต่อเลยฮะ เฮ้ยไม่ได้จะ save สิ next ก็ customize เดี๋ยวมันต้องตั้งค่าในไหนวะ เดี๋ยวขอ skip แล้วก็ตั้งค่า log on option option อันนี้เหรอ game option อ๋อนี่ยังไง log on โอเคเรียบร้อยครับ ว่าเวลากดมันจะได้รู้เรื่องนะฮะว่าเกมมันล็อกตัวไหนให้เรา ลุยเลย เอามัดมู มัดมู โอ้ล็อกมันไปล็อกตัวไกลทำไมเนี่ย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ถนัดจอยไอ้เหี้ย เอายังไง กดชาร์จ Devil Trigger ไว้รอเลย เอามันไม่เหมือนภาค5ว่ะ ไม่ถนัดจริงนะ โอ้ยโดน เอา มัดหมู มัดไหม เอา โอ้ยเหี้ย จอยมึงฟังคำสั่งนิ้วกูหน่อย ยังไงของมึงเนี่ย เฮ้ยไอ้ มึง อะไรนักหนาอย่ามาพูด ไอ้นิ้วไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย ไม่มึงไม่ โดนวะ มันอยู่นู้น ระเบิดแม่งเลยโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงนี้โอเค เยง โอ้มี clean off ฮะโอเค ไป เอาต่อ combo ฮะ อันนี้ ต่อเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าหมายเป้าหมายโอเคคุณลิ้นพันกันเฮีย เอา หมุนขวาง พุ่งต่อ เอา งัดขึ้น เลี้ยงลูกซองก็มีฮะ เอ้ยไม่โดนเอาอะไรอะไร หมุน อ้าว เดี๋ยวมาทูดครับตัวใหญ่ skip เลยมันอะไร เอา เอา เอามันบล็อกได้โดดลบ ต่อ <laughs> อุ้ย โดน โดนไหมเนี่ย โดดลบ โดดลบ เอา ยังไง เอา โดนไม่โดน เก็บสไตลิช หลบ โดนดิ อีกนิดเดียว เอ้ยมึงเหลือไว้ฟาดลงโอเค ฟาดหัวลงจบเลยครับโอเค skip เลยครับเพราะมีหอคอยขึ้นมากลางเมืองโอเคครับ โอ้ยได้อะไรเนี่ยแรงอะไรเอ่ย แรงเอ โอเคฮะ ไปต่อกันอีกนะฮะเลย นี่ก็จะเป็น คำบนยอดหอคอยนะครับที่โผล่ขึ้นมากลางเมืองอันนี้เป็นเวอร์จิลฝาแฝดของดันเต้นะฮะซึ่งดันเต้เราก็คือตัวละครที่เราเล่นเมื่อกี้นะฮะชุดสีแดง skip เลย ปีศาจลงมาแล้วก็มี lady ขับมอไซค์มาโอเคฮะ แม่งไม่ถนัดจอยจริงๆป่ะแต่ก็ต้องเล่นฮะ อยากมาเล่นให้ดู ปีศาจโอเคฮะ เอา ไม่ถึงอะไรเอาไม่ขึ้น เอา อะไรของมึงเนี่ยฮะโผล่มาได้ไง เอาไม่ขึ้น อะไรเนี่ย ขึ้นไงอะ เอานี่ไง เอา ยิงอะไรเอ้ยมึงไปล็อกทำอะไรนะตรงนู้น มันอยู่นี่ เอา มีอีกไหมโอ้ระเบิดครับระเบิด เซบาลัส โอ้ย อะไรโอ้ยไอตัวนี้ ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย มันเกิดอีกแล้ววะ ลบโอเคมันระเบิดได้ยินเสียงร้องเมื่อกี้ เอา พลิก เอายังไง พุ่งเสียบสติงเกอร์ฮะ เอาดิ เอา ขาดโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อมีประตูโอเคเปิดทางครับ ปีศาจหมดเปิดทาง กดเข้า ประตูล็อกฮะ อันนี้ฟันเอา red orb ได้นะฮะเนี่ยของพวกเนี้ย ข้างบนเฮ้ยอะไรอะไม่รู้ โอเค ข้างบนมันมีของด้วยนะฮะเนี่ย มี green orb ให้ด้วยก็ฟันเอา red orb ที่ของพวกนี้ได้เนี่ยข้างในก็ฟันได้นะครับพวกขวด นี่พวกนี้ก็ได้เนี่ย เฮ้ยไม่โดนว่ะโอเค นี่ต้องมาเปิดนี่ เอา โอเคมีมือออกมา มันก็เปิดทางให้เราเลยครับโอ้ยเกะกะ ที่จริงตรงนี้มีปืนลูกซองฮะซึ่งก็คืออันนี้แต่ว่าผมเก็บไปแล้ว มันก็อยู่ในคลังของเราเลย เคลียร์ของกันฮะพอตรงนี้มีเรื่อง <laughs> โอ้ยผมกล้องหมุนยังไงวะ ถ้าไม่เคลียร์นี่เดี๋ยววิ่งลำบากครับผม นี่มีเรื่อง ปีศาจทราย ที่มีเคียว เอาไม่โดนครับมัดมี เอา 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 เอาหมุนเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น ออกมานี่มา คอมโบ เอา มันหายตัวมาข้างหลังป่ะ อะไร เอ้ยเกือบโดน ไอตัวนี้ อุ้ยนี่ เอาฟาด โดนไหมเนี่ย หลบ อย่าหิวคอมโบครับไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้หลบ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 โอเค นี่ มัดอุ้ยไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น เอาอันนี้ไปกิน ไม่โดนไม่โดนโอ้ยอุตส่าห์ได้กินออฟ ไม่ถนัดจอยครับโทษที แต่ก็ต้องเล่นฮะ อะไร อะไรจะหายตัวอะไร นี่โอเคขอบ ฟาดสเบลัสฟาด เอาอันนี้ไปกิน ว้าวนี่ สติงเกอร์ งัดขึ้นสเบลัสฟาดโอเคจบเลย โคตรเท่ฮะเริ่มชินละเริ่มชินละเปลี่ยนอาวุธ เว้ยมุมกล้องอะไรของมึงเนี่ย มุมกล้องแย่มากครับเกมนี้ <laughs> ข้างบนมี Green Orb นะเมื่อกี้ผมโดดขึ้นเอามันดูดเข้าตัวละ หอคอยยังไงมีของนะฮะอันนี้เข้าไปเก็บเอากันได้ แล้วก็ตรงนี้มันจะมี ไอ้ red orb ฮะต้นเบลเลอร์เลยตอนในนี้ ก็เป็น Green Orb นี่เพราะว่าตรงนี้เป็น Secret Mission ฮะเข้าไปเก็บกันเอาห้องเนี้ยประตูเนี้ย โอเค ตรงนี้ก็เป็นนาฬิกาสายเอาไว้ซื้อของเปลี่ยนของนะครับ ตรงนี้ก็เจอ Cerberus ซึ่งก็คือเจ้าอาวุธอันนี้ <laughs> มาซ้ำหัว ไม่ดูในเรื่องขี้เกียจลุยโอเค รวดเร็วฮะเราก็ชาร์จ Devil Trigger ไปเลย จะระเบิดใส่มันทีเดียว ไหน เปลี่ยนเป้าหมาย ไอหัวเนี้ยลำบาก อุ้ยเห็นไหมไอหัวเนี้ยไอหัวเนี้ยยุ่งยากสุด เฮ้ยน้ำแข็ง เปลี่ยนหัว อ๋อมึงอย่าพ่นน้ำแข็งอะไรเยอะแยะ ระเบิดพลัง เอา มันล่วงครับมันล่วง เอา ฟาด หลบครับโอ้โหมันโกรธมันโกรธโกรธละมันโกรธละแย่ละแย่ละ ไม่โกรธง่ายจัง Stinger ใส่พุ่งหัวเหรอ นั่นนั่นนั่นไม่ได้กินไม่ได้กิน นั่นน่ะถ้ามันแดงนี่น้ำแข็งจะถี่ขึ้นนะฮะต้องคอยระวัง เปลี่ยน ไม่โดนไม่โดนกูอยู่นี่ โอ้ยมุมกล้องเลื่อนไม่ได้ครับมันล็อก โอ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละลูกซอง หลบ เอ้า ไอ้ Stinger ดิมันทำอะไรของเนี่ย หลบโอเคกับโดนน้ำแข็งฮะ โอ้ยจอยมึงฟังคำสั่งมือกูหน่อย เอาระเบิดจัดระเบิดเดี๋ยววิทิกเกอร์ใส่มันเลยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน โอเคหลบได้ โดนไหมเนี่ย เอา มันอ๋อมันเสกน้ำแข็งมาใหม่วะโห เหี้ย เปลี่ยนหัว กับโดนโอเคใช้ปืนเลี้ยงให้ลอยบนอากาศฮะ เนี่ยไม่ได้กินเปลี่ยนดิมันไปล็อกทำเหี้ยอะไรตรงขา เราอาวุธเอาไหนเนี่ย โอ้ยแตกไปหนึ่งหัว หลบโอเค อีน้ำแข็งนี่น่ารำคาญนี่มาปกป้องร่างเนื้อมันอยู่ได้ หลบ เอา โอ้ยไม่ได้จะใช้คอมโบ บ้า เสกน้ำแข็งเสกน้ำแข็งมาอีกแล้วลูกซองลูกซองเป่าลูกซองเป่า โอ้เอาโดน ปืนอะไรวะเนี่ย โอเค โอ้ยเล่นจอยนี่ยากว่ะ โอเคหัวแตกไปอีกหนึ่ง เหลือหัวไหนนี่หัวนี้มาทำอะไรได้เนี่ย ผมลืมว่ะหัวนี้ Stinger อ้าวจบเลยโอเค แกไม่ใช่มนุษย์งั้นเลย ก็ไม่รู้สิ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันก็จะกลายร่างเป็นซิเบลัสให้เราเป็นอาวุธอันเมื่อกี้สีฟ้า ก็ตามนั้นครับขอกด skip เลย ไปต่อเลยครับ Stinger Cutscene แล้วก็ lady ก็พุ่งเข้ามาได้ rank อะไรหนอ จะได้ rank อะไรหนอ rank A อีกแล้ววะ <laughs> โอเคครับเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ